เครียดกับงานแต่ก็ต้องทำจะจัดการความรู้สึกอย่างไรดีครับ
เครียดกับงาน
แต่ก็ต้องทำ
แต่ก็ต้องทำ
จะจัดการความรู้สึกอย่างไรดีครับ
คือมันต้องจัดความความรู้สึกอะไรอะความรู้สึกแบบไม่อยากทำงานเนี่ยเหรอความรู้สึกไม่อยากทำงานเนี่ยเป็นลักษณะของความรู้สึกของความขี้เกียจ ขี้เกียจไม่อยากทำมีแค่อย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น ขี้เกียจ อาจจะถามว่าคนไม่อยากทำงานเนี่ยเวลาให้ไปเที่ยวไปไหม ไปอ้าวทำไมไปทีเนี้ย เห็นป่ะถ้าให้ไปนั่งเฉยๆไปนั่งจิบกาแฟไปนั่งดูหนังซีรีส์เกาหลีแล้วจ่ายเงินเดือนแต่ไปที่ทำงานนะมึงไปไหม ไปทำไมจะไม่ไปไปนั่งดูซีรีส์แต่ได้เงินเดือนไปไหม ไปยังไงก็ไปถูกต้องป่ะทำไมเวลาที่ไปเที่ยวเล่นดูหนังฟังเพลงเราไม่ขี้เกียจแต่เวลาเราตั้งใจในการทำงานกับขี้เกียจในการทำเพราะอะไรก็เราไม่ชอบในการทำสิ่งนั้น ดังนั้นก็เปลี่ยนให้ชอบซะ ทำใจยอมรับมันซะหรือไม่งั้นก็มองเห็นโทษว่าถ้าเราไม่ตั้งใจในการทำงานเราก็จะไม่ได้เงินเดือนเราก็จะไม่ได้ปรับขึ้นเงินเดือนเราก็จะไม่ได้ผลงานในการทำงานนั้นดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเรามองเห็นโทษในการใช้ชีวิตเยอะๆว่าถ้าเราไม่ทำงานหรือถึงความเกียจค้านจนเบียดเบียนเดือดร้อนกับกิจการงานหน้าที่ของตนจะได้รับผลของการกระทำตัวเนี้ยยังไงบ้างถ้าได้เราเห็นพิจารณาแล้วมันเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายกับเราอย่างยิ่ง เราต้องรีบเร่งในการทำความเพียรในการทำงานนั่นแหละดังนั้นไม่ต้องไปตับปรับโปรดปรับโหมดใจอะไรเยอะแยะวิธีการคืออะไรมองตามความเป็นจริงว่าถ้าเราขี้เกียจอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในชีวิตถ้าเรามองแล้วเราจะเกิดความกลัวเลยเฮ้ยไม่ได้ว่ะอันตรายเกินไปว่ะไม่ปลอดภัยกับการใช้ชีวิตแล้วดังนั้นเริ่มต้นในการลุกขึ้นมาทำความเพียรกลับมาทำความขยันหมั่นเพียรในการทำกิจการงานต่อไปดีกว่า
คำถามต่อไปนะคะ